การที่เด็กๆทุกคนนะคะจะสามารถพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษให้ได้คล่องมาจากเครื่องมือที่สำคัญนั่นก็คือ Phonics ค่ะ ถ้าเด็กๆรู้จัก Phonics จะเข้าใจเลยว่าการพูดภาษาอังกฤษ หรือว่าการอ่านการเขียนเนี่ยมันจะง่ายขึ้นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะดีกว่าไหม ถ้าเด็กๆสามารถที่จะเริ่มต้นเรียน Phonics ได้ทันที ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะมันมีตัวอักษรทั้งหมดแค่ 26 ตัว แล้วถ้าเด็กๆจำเสียงได้ทั้งหมด 26 ตัวนี้ค่ะ เด็กก็สามารถเข้าสู่ใจกลางภาษาอังกฤษ โดยสามารถสะกดคำเป็น อ่านออกเขียนได้ แล้วยิ่งออกเสียงถูกเด็กๆทุกคนต้องเรียน Phonics ค่ะ KruKik มีคอร์สมาแนะนำค่ะ คอร์สนี้นะคะ จะได้ทั้งแบบฝึก แล้วก็จะสอนเราอ่านสะกดคำออกเสียง แล้วเราอ่ะจะเข้าใจ Phonics ได้ง่ายขึ้น Phonics เนี่ยจริงๆ แล้วหน่วยเสียงของเขาอ่ะจะมีอยู่ที่ 42 เสียง เด็กจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ฝึกไปทีละ step ไปทีละตัวไปทีละขั้น แล้วเราจะแตกหน่วยออกไปค่ะ แล้ววิธีการฝึกก็สนุก เพราะเราจะแตกออกไปด้วยเพลง แตกออกไปด้วยนิทาน แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นข้อมูลที่เป็นขุมทรัพย์ให้กับลูกของเรา ใช้กิจกรรมเข้ามาช่วยไม่ให้น่าเบื่อให้มีความสุขทำให้เด็กๆจะไม่ใช่แค่พูดและออกเสียงถูก แต่จะสามารถอ่านนิทานได้อย่างชัดเจน เขาจะจำเสียงที่ถูกต้องไป วิธีการของ Phonics เนี่ยมันเป็นแบบธรรมชาติเลยค่ะ มันจะบอกเลยว่าเสียงแบบไหน อ่านแบบไหน สะกดคำยังไง แล้วได้ผลลัพธ์เป็นคำแบบไหน สระเสียงสั้น สระเสียงยาวใน Phonics เนี่ยมันแบ่งแบบไหน มันต้องเริ่มต้นยังไง คือสิ่งเหล่านี้ถ้ารู้ก่อน เข้าใจก่อน สามารถอ่านออกก่อนเพื่อน เขียนออกก่อนเพื่อนได้ แล้วที่สำคัญการเรียนแต่ละวันที่มันไม่ยากแล้วก็ไม่มากเกินไป สามารถที่จะจัดตารางเวลาของตัวเองได้ เรียนวันละไม่เกิน 20 นาทีเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆอยู่ในวัยอนุบาลแม้กระทั่งเด็กๆวัยเตรียมอนุบาลต้องการที่จะย่นระยะเวลาในการสอนลูกเอง สอนลูกไปก็ไม่มั่นใจว่ามันจะผิดจะถูก ส่งน้องเข้ามาในคอร์สออนไลน์นี้ค่ะ KruKik ช่วยได้ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นตอนนี้ ไม่ปลูกฝังให้ลูกรักการอ่านภาษาอังกฤษฝึกออกเสียงการพูดต่อไปจะยากขึ้น แต่ถ้าวันนี้เราตัดสินใจที่จะให้น้องได้ฝึกคุณจะไม่เสียดายเวลา เพราะว่าความรู้มันจะอยู่กับเขาไปตลอด ความรู้ภาษาอังกฤษที่จะทำให้ใครคนนึงพูดอีกหนึ่งภาษาได้มั่นใจไม่กลัว สมัครเข้ามาเลยค่ะ